สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ส่งงานชุดเซตแท้งค์น้ำหอสูงครับผมกับที่อยู่อาศัยกับบ้านพักคนงานนะครับ เป็นเซตน้ำ ขนาดถัง 4,000 ลิตรนะครับโครงสร้าง รับถังอยู่ที่ 4 เมตรนะครับผมจากพื้นดินถึงก้นถังนะครับ 4 เมตร แล้วก็จากพื้นดินถึงหลังคาที่เป็นแผงโซล่าเซลล์ครับผมตัวนี้จะอยู่ที่6เมตร50ครับผม ความกว้างของตัว โครงด้านล่างนะครับจะอยู่ที่เมตร70คูณเมตร70นะครับ ตัวข้างบนที่รองฐานถังก็จะอยู่ที่2เมตร50คูณ2เมตร50นะครับ ตัวเส้นนี้รับน้ำหนักถังอยู่ที่ 4,000 ลิตรนะครับเนื่องจากถังมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวฐานแล้วก็จะ วางบนเพจนะครับ วางเพจสวยงามนะครับ เราจะไม่ได้ฝังดินนะครับ เชื่อมขึ้นมานะครับตัวนี้ติดปั๊มซับเมิร์สขนาด 750 วัตต์ 3 แผงครับผมซับเมิร์สดูดน้ำลึกนะครับ น้ำอยู่ที่ 2.5 คิวนะครับ 2.5 ถึง 3 คิวนะครับ มีบันไดทำความสะอาดแผงด้วยนะครับ ข้างบน แล้วก็จะมีแผงโซล่าเซลล์ขนาด 400 วัตต์ 3 แผงอยู่บนหลังคานะครับ โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผม ตัวข้างบนที่เป็นเสาเหล็กกล่อง ตัวนี้ก็จะรับแผงโซล่าเซลล์ครับ ตอนนี้มีระบบลูกลอยตัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใส่ลูกลอยให้เรียบร้อย เพราะนั้นใช้งานได้ออโต้ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างมีแสงแดดมาก็จะสามารถที่จะ run ทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานแท้งค์น้ำงานโซล่าเซลล์ นะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ 0922648862 นะครับผม